Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว เว็บไซต์ ทีเด็ดแปดแปด ดอท คอม เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะ ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้นั่งอยู่อยู่สองคนนะครับ ผมอบเชยครับ
เขาปริศครับ
ครับผมมาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันดีกว่าครับ ก็เป็นฟุตบอลของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เมื่อคืนเตะกันหนึ่งคู่นะครับไกเซอร์ซาลาเทนนะครับ เปิดบ้านให้กับพ่ายให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับ โดยเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ได้ประตูจากมิสเอลบัลลักนะครับ ยิงทีมเก่า ก็เป็นอดีตแข้งเก่าของไกเซอร์นะครับครับผมแล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ซัดประตูที่สองให้เลเวอร์คูเซ่นก็คือซิดนีย์แซมนะครับ
อ่า
ก็จบไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ามาดูผลฟุตบอลของเมื่อวานกันต่อครับ เป็นของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับเตะกันสองคู่นะครับ โอลิมปิกลียงนะครับพ่ายกับเลนนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับ แล้วก็ตูลูสนะครับ ยันเสมอกับลิวนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ลิวนี้ยังฟอร์มยังไม่ไม่เข้าฝัก ถึงแม้ว่าจะได้โจโคมานะครับ โจโคมาก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะในเกมนี้อ่ะไปดูเอามาดูผลฟุตซอลหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อวานเป็นเรื่อง
ผมมีเตะด้วยนะ
ครับผมฟุตซอลเมื่อวานมีเตะด้วยนะครับ ก็ทีมชาติไทยนะครับฟุตซอลฟุตซอลชายนะครับกระหน่ำเสือเหลืองมาเลเซียไปขาดลอยนะครับเก้าประตูต่อสองครับ
โอ้ขาดลอยจริง
ขาดลอยครับ ก็เข้าไปตัดตัดเชือกซีเกมเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูข่าวข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นต่อเลยครับ
ก็มาดูทางด้านพรีเมียร์ลีกครับ ก็เกี่ยวกับนักเตะบาดเจ็บ
ครับผม
ก็มาเริ่มกันที่ของแมนยูก่อนเลยแมนยูก็เป็น
ครับ
ทอมแคปเวอรี่แข้งดาวรุ่งนะตอนนี้ก็มีข่าวว่าพักถึงปีใหม่แล้วนะครับ
อืม
ก็คงไม่ได้ลงสนามเลย
เดิมทีที่แรกได้ข่าว
เดิมที
ข่าวก็ตีออกมาว่าทอมเคเวอรี่กับเอชลียังจะหายทัน
ใช่
กลับมาในเกมสวอนซี
ใช่จะหายทันแต่ทีนี้ทอมแคปเวอรี่หายไม่ทัน
ครับผมก็ได้เอชลียังมา
ก็ได้ยังมาก่อน
อ่าครับผมก็เป็นข่าวดีกับข่าวไม่ดีปนกันไป
อ่า ปนกันไป
สำหรับแมนยูครับผมอ่าไปอีกข่าวครับ
ก็ไปทางด้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลนี่ก็คีแลนกิฟพักห้า
ครับผม
week ห้า week นี่ก็ถึงปีใหม่เหมือนกัน
ครับผม
ก็เจ็บ
ก็ เดือนนึงกับครึ่งครึ่ง
เดือนเดือนนิดๆเดือนนึงกับหนึ่งสัปดาห์
เดือนนึงกับหนึ่งสัปดาห์เออ ครับผม ก็
ก็
อันนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
มา บาดเจ็บ
ครับก็
อันนี้ผ่าผ่าไส้เลื่อนผ่าไส้เลื่อน
ครับผมก็เห็นว่าคืนนี้ระส่ำเหมือนกันเนื่องจากว่ากองหลัง
อ่ากองกองหลังก็หายไปเยอะ
หายไปหายไปอื้อหายไปหายไปเยอะครับ แต่ก็เจอกับน้องใหม่อย่างอ่านอริชซิตี้ที่จะต้องออกไปเยือนวันนี้นะครับอ่ะ
อ่า
มาดูอีกข่าวครับเป็นข่าวของกุตี
มาดู ความเคลื่อนไหวของไทยมั่งครับ
ครับผม
เป็นที่ฮือฮามากก็เลยคือเมืองเมืองทองยูไนเต็ดสนใจกุตี
อ่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการดึงตัวล็อบบี้ฟาวเลอร์
ใช่ครับ
ครับผมอ่าล่าสุด
กุตีเนี่ยอดีตแข้งเรอัลมาดริดตอนนี้เล่นอยู่กับเบซิกตัสก็
อ่าครับผม
เมืองทองเนี่ย สนใจอยากจะได้มาร่วมทีมอีก
แม้จะเดวัยจะเข้าสู่สามสิบห้าปีแล้ว
ใช่แม้จะอายุเยอะแล้วแต่ก็
ครับผม
คงจะเอาแบบมาแบบสร้างสีสัน
เหมือนกับล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ
ใช่ประมาณนั้นครับ
ก็คือทางเจ้าตัวของกุตีเขาก็บอกว่าแย้มๆมาว่าสนใจเหมือนกันอ่า
โอ้อย่างนี้ก็น่าลุ้น
น่าลุ้นว่าจะสร้างสีสันให้กับวงการลูกหนังไทยเออวงการลูกหนังไทยคู่กับล็อบบี้ฟาวเลอร์อะไรจะ
ว่าจะมาได้ว่าจะมาได้
เสียงจะกรี๊ดกราดดังกระหึ่มแน่นอน <laughs> อ่ะต้องติดตามกันต่อเออต้องติดตามกันต่อไปว่าจะในที่สุดแล้วเมืองทองยูไนเต็ดจะสมหวังหรือไม่นะครับอ่ะมาปิดท้ายที่โปรแกรมคืนนี้กันกันต่อกันเลยดีกว่าครับมาดูของโปรแกรมคืนนี้ก็โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
แบบนี้แฟนๆก็เต็มสนามแน่เลย
ไปกันเยอะมากคืนนี้แปดคู่แปดสนามเลยนะครับ
โอ้คืนนี้เตะกันเยอะนอน
อดตลับขับตะนอนนะครับ
อดตลอดครับตอนนอนกัน
เริ่มตั้งแต่คู่หัวค่ำเลยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับก็นอริชซิตี้นะครับ เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับก็เกมนี้
โอ้คู่แรกเจอกันเลย
ครับเกมนี้
อาร์เซนอล
เกมนี้นะครับ คิดว่าง่ายอาจจะไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่านอริชซิตี้เขาก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าปะทะกับทีมเก่งๆยักษ์ยักษ์ดีมาได้สบาย
โอ้ เราเล่นในบ้านก็ไม่มียอมอยู่แล้ว
ครับผมเสียงเชียร์นี่กระหึ่ม
กระหึ่ม
ครับผมแล้วประกอบกับช่วงนี้อาร์เซนอลนะครับ กองหลัง
อ่ากองหลังกำลัง กำลังฟอร์มมา
ได้ได้รับบาดเจ็บกันเยอะกองหลัง
ได้รับบาดเจ็บ
อ่าแล้วก็กองหน้าก็พึ่งความหวังไว้ที่โรบินฟานเบอร์ซีนะครับก็คอยดูว่าคืนนี้จะยิงประตูได้อีกเปล่า
อ่า
อ่าก็ ไปคู่ที่ ไปกันต่อคู่ของสี่ทุ่มนะครับก็เตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับนิวคาสเซิลโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าศึก
โอ้ คู่ไร้พ่ายศึกไร้พ่าย
เออ ศึกไร้พ่ายครับของชนชนกันเอง
ชนกันเองคืนนี้ใครจะแพ้ได้รู้กัน
เออ ถ้าไม่แพ้ก็ต้องเสมออ่าถ้าไม่มีเสมอก็ต้องชนะกันสักทีนะครับคืนนี้ได้ดูกันแน่นอนครับนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้แต่ว่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านนะครับวันนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับ
<laughs> ใช่
อ่ะไปกันต่อคู่ของวีแกนเจอกับแบล็กเบิร์นนะครับแล้วก็เวสต์บรอมวิชเจอกับโบตันนะครับซันเดอร์แลนด์เจอกับฟูลแลมสโต๊กเจอกับควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับ เอเวอร์ตันพบกับวูฟแฮมตันนะครับและคู่สุดท้ายรอบดึกเลยนะครับเที่ยงคืนครึ่งโอ้โห
โอ้เตะดึกมาก
ไปดึกครับรองจ่าฝูงครับแมนยูไนเต็ดนะครับต้องบุกไปเยือนสวอนซีหงขาวนะครับก็เกมนี้ก็ ที่แน่ๆคือได้เอชยังมาก็ไม่มีทอมคิเวอรี่นะครับแต่ก็ กองหน้าอาจจะใช้คู่ ลูนี่คู่กับชิชาริโต้เหมือนเดิมนะครับก็ในการล่าเป้าของประตูของสวอนซีก็คอยดูว่า
อ่า
ทีมยักษ์ใหญ่อย่าง ทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูกับปืนต้องออกไปเยือนน้องใหม่ทั้งคู่เนี่ยจะเก็บสามแต้มกลับบ้านได้ไหม
ครับ
ต้องติดตามกันต่อนะครับพรุ่งนี้ จะมาอัปเดตผลให้ฟังนะครับ มาดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีก ไทยพรีเมียร์ลีกดีกว่านะครับ
ไทยพรีเมียร์ลีก
ก็วันนี้มีเตะกันคู่เดียวครับก็ ทีมขอนแก่น เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเจอกับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ มาดูโปรแกรมของ กันโซเซนาอิตาลีนะครับคืนนี้คืนนี้ก็มีเตะกันสามคู่สามสนามครับมีคู่ไหนบ้างครับ
อ่าก็มี
นาโปลีครับ
อะไรนะ นาโปลีเจอกับลาซิโอนะครับ ฟิออเรนติน่าเจอกับเอซีมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานเจอกับกายาลี
อ่าฟอร์มอินเตอร์มิลานตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ
โอ้ฟอร์มแย่มากเลยครับตอนนี้
ครับผม แม้จะได้กุนซือคนใหม่มาแล้วก็ตามนะครับอ่ะมาดู โปรแกรมบุนเดสคืนนี้คืนนี้กันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเตะไปคู่เดียวคืนนี้เตะกันเยอะทีเดียวครับเริ่มตั้งแต่ ซาเก้ศูนย์สี่ครับพบกับเนนเบิร์กนะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับดอร์ทมุนด์โอ้โหคู่นี้น่าดูมากครับน่าสนใจทั้งคู่คู่ใหญ่ครับระหว่างแชมป์เก่าเจอกับแชมป์ที่เขาคว้าไม่รู้กี่สมัยแล้วนะครับแล้วก็ไฟบวกเจอกับเฮท่าเบอร์ลิน
คู่ใหญ่คู่ใหญ่
บินเซนแกมบักเจอกับเบอร์เมนนะครับไวบวกพบกับฮันโนเวอร์นะครับโคโลนเจอกับไมนะครับน้องไม้ป่นเมียงนะครับ ไปดูที่ศึกลาลิก้าสเปนคืนนี้มีเตะกันสามคู่นะครับแน่นอนครับสองทีมยักษ์ใหญ่ลงสนามกันคืนนี้เลยครับ
ลงกันทั่วหน้า
อ่ามีคู่อะไรบ้างครับ
ก็มีเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับเจอกับเรอัลซาราโกซา
ครับผม อ่า
บาเลนเซียเจอกับเรอัลมาดริด
ครับผม
แล้วก็ปีเรลเจอกับเรอัลเบติส
อ่าก็ส่วนโปรแกรม อื่นๆก็ไปสามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ทางเว็บไซต์ Rakball ดอทเน็ต นะครับ สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายไหมครับ
อ๋อ
ไม่มี
ผมไม่มีอะไรทิ้งท้ายครับ
<laughs> อ่ะวันนี้คงจะพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับมาอัปเดตผลฟุตบอลที่เตะกันคืนนี้นะครับแล้วก็ ความเคลื่อนไหวของ ข่าวสารอื่นๆที่เกิดขึ้นในคืนนี้แล้วก็ โปรแกรมของฟุตบอลที่เตะในวันอาทิตย์นะครับว่ามีคู่ไหนบ้างอ่าสำหรับวันนี้คงพอพอเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.